Sedap. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh deh. Hari ni kito duduk di Lotus Yala deh. Kito mari duduk depe keda Abe Faan ke?
Ke.
Abe
The Auns. มาที่นี่เขาเรียกว่าโลตัส เขาเรียกว่าโลตัส
The Auns
ที่นี่เขาเรียกว่าโลตัส
Kito duduk depe keda dio lah ni ธุรกิจใหม่ใช่ไหมนี่
ธุรกิจใหม่ ใช่ เปิดแบรนด์ใหม่ฮะ
เป็นแบรนด์ของตัวเองเลย
แบรนด์ของตัวเองครับผม สูตรจากนี่เลยครับผม อิแซวอนนะฮะ จากเกาหลีครับผม อยู่ในโซลที่เกาหลีฮะ สูตรเกาหลี
โอ้
Teguh dulu.
แบบน่ากินมาก
Ada dua เมนู นี่มาม่าห่อไข่เลย มาม่าห่อไข่ Telur
Bukuh mama.
Bukuh mama.
Oh, telur bukuh mama.
Dale ni ado hotdog. Hotdog.
ไส้กรอกlah.
ไส้กรอก ไส้กรอก แล้ว ชีส Ado cheese. เมนู di muka turun sikit ado ni แบบนี้ Tu aman lo.
โอ้ Oh, ni pun น่ากินมากเลยนี่ Tapi ni tak ada bukuh lah, ada bukuh telur.
ใช่ แล้วประเด็นคือวันนี้ hok ni วันแรก มาเปิดเมนูใหม่ วันนี้วันแรก
เมนูbaru
เมนู baru นี่ เมนูใหม่ เมนูใหม่ แต่ซิกเนเจอร์คืออันนี้นะ
อันนี้ก็คือปกติก็ขายอย่างนี้โอ้
ใช่ นั่นแหละ เดี๋ยวดูตอนที่ว่าน้องเขาทำ
Kito keno try make.
เดี๋ยวดูที่ร้านเขาทำแล้วก็เดี๋ยวให้แบร์เขาไปกิน
ได้ เราไปกินกันว่าเป็นยังไงมาจากเกาหลี
เกาหลี
มาจากเกาหลี สูตรbaru.
Ya.
Okey. Jom,
okey, jom.
Ni, kito try make dah. สูตร Korea. Ado, kito try make dah. Sedap eh. Dia buat cheese dale. อร่อยมาก.